รวมกันใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลก GDP รวม 3.6 ล้านล้านดอลลาร์ อัตราการเติบโตเฉลี่ยปีละ 5%คาดกันว่าภายในปี 2030 อาเซียนจะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ของโลก
รัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรคณะผู้บริหารจากรัฐบาลรวมถึงองค์กรทุกภาคส่วนเทศธุรกิจนะครับขออนุญาตกล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการทุกท่านเข้าสู่เวที ASEAN Economic Outlook 2025 The Rise of ASEAN A Renewing Opportunity โอกาสครั้งใหม่กับการผงาดของอาเซียนครับชื่อจาก World เป็นอาเซียนเพราะหลายคนคงจะเห็นจาก title เมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับว่าอาเซียนโอกาสก็จะเป็นของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ กราบเรียนคุณแพทองธารชินวัตรนะนายกรัฐมนตรีแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับว่าเป็น ASEAN Economic Outlook ด้วยสาเหตุที่ทางกองบรรณาธิการของเราเนี่ยเรามองว่า อาเซียนเนี่ย ว่าก็จะมีเรื่องของทั้งสงครามการค้านะครับ สงคราม ความขัดแย้งเชิง geopolitics ซึ่งทวีความรุนแรงในสงครามตัวแทนที่มันเกิดขึ้นในบางพื้นที่เหมือนกัน ทั้งหมดเนี้ย มันคือความเสี่ยง คือความผันผวนที่มันจะกระทบต่อเศรษฐกิจไทย เหตุผลที่เราจัดงาน ASEAN Economic Outlook 2025 ขึ้นในปีนี้นะครับ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอบคุณทางวิทยากร ขอบคุณพันธมิตรทุกท่านที่ให้
เราจะค่อยๆมีทางออกและอาเซียนจะเป็นหนึ่งในทางออกนั้นเพราะฉะนั้นเรามาฟังวิสัยทัศน์ของท่านนายกรัฐมนตรีที่วันนี้ให้เกียรติมาปาฐกถากับเรานะครับในหัวข้ออย่างที่บอกไปว่านี่คือ ASEAN Economic Outlook 2025
Please join us in welcoming her.
ขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ Good morning, ladies and gentlemen, ambassadors. Sorry that my speech today has to be in Thai, but I will discuss with you guys later. ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอขอบพระคุณกรุงเทพธุรกิจนะคะ ที่ให้เกียรติเชิญดิฉันมาพูดในวันนี้ค่ะ แล้วก็ Happy Birthday กรุงเทพธุรกิจด้วยนะคะ 37 ปีนะคะ ก็ดิฉันแก่กว่า 1 ปีค่ะ ก็ <laughs> นะคะ อันนี้ก็เป็น connection นิดหน่อยนะคะ จริงๆก็ อายุ 38 นะคะ ถ้าอยู่ในวงการอื่นๆ ที่เคยทำธุรกิจมา ก็จะไม่มีใครบอกว่าอายุน้อยนะคะ แต่พอมาเป็นการเมืองปุ๊บ ก็คือจะบอกว่าอายุน้อยไป แต่จริงๆ ดิฉันคิดว่า คนรุ่นใหม่นะคะ ไม่ต้องคนรุ่นใหม่ก็ได้ค่ะจริง ๆ คนที่อายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาทำงานในทุกๆตำแหน่งทุกๆวงการ คิดว่าก็จะได้มี energy มีไอเดียใหม่ ๆ เข้ามานะคะ พร้อมกับมีคนรุ่นก่อนที่จะสามารถ support เป็นที่ปรึกษาได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยากให้ประเทศไทยค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่ตอนนี้เราก็เห็นได้ชัดแล้วล่ะว่าทุกวงการก็มีคนทุกอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ขอวันนี้ค่ะ ก็ขอมาแชร์ตอนแรกเนี่ยทางกรุงเทพธุรกิจเชิญมา แล้วก็บอกว่า ขอให้แสดงวิสัยทัศน์อะไรอย่างนี้นะคะฉันเพราะว่าขอเป็นอะไรที่อยากจะพูดมากกว่าว่ารัฐบาล ของเราเนี่ยกำลังจะทำอะไรต่อไป แล้วก็ประเทศไทยจะเห็นอะไรในอนาคตกับกลุ่มของอาเซียนเองนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าประมาณนี้ให้ฟังค่ะ อย่างอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ฉันก็มีโอกาสได้ไป ประชุม ACD นะคะ ที่กาตาร์เมืองโดฮาค่ะ ก็ เป็นประชุมที่เป็นทางการแบบนี้ครั้งแรกในฐานะของนายกรัฐมนตรีนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เคยไปประชุมต่างประเทศก็จะเป็นในฐานะของหัวหน้าพรรค ไปครั้งนี้ก็รู้สึกว่าอย่าง ACD เองนะคะเป็นการประชุมที่ประเทศไทยของเราเองเป็นคนเริ่มขึ้นมานะคะ เมื่อปี 2002 ซึ่งก็ 22 ปีมาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นประชุมที่ อาศัยหลาย ๆ ประเทศในภูมิภาคมาคุยกัน แล้วก็มาดูว่าเรามีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันยังไงได้บ้างนะคะ เราก็จะมีความท้าทายต่าง ๆ ในเรื่องของ geopolitics นะคะ พอแล้วได้เข้าไปคุยเนี่ย ตอนที่เข้าไปคุยทุกคนก็จะพูดเสมอนะคะว่าประชุมเนี้ย ACD เกิดขึ้นได้เพราะประเทศไทยเป็นคนตั้งขึ้นมา และอีกอย่างเนี่ยที่ไปอะค่ะก็ได้มีการไปยืนยัน กับทุกท่านว่า ปีหน้านี้ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในการจัด ACD ประชุม ACD ขึ้นที่ประเทศไทย 2025 นะคะ อันนี้เราก็ไปยืนยันตรงนี้ แล้วก็พอไปถึงค่ะ ทุกท่าน ในผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ยก็ให้เกียรติเราอย่างมากนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนคุย bilateral กัน ก็ได้คุยในเรื่องของว่าอยากจะมาทำอะไรที่เมืองไทย เราก็เอาตัวเรานี่แหละ บอกเขาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ และตอนนี้วางแผนเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็จะเล่าให้ฟังว่า หลาย ๆ ประเทศนะคะ ก็มองเห็นว่าอยากจะลงทุนกับประเทศไทยนะคะ ก็พูดเลยว่า มีอะไรที่เขาสนใจบ้าง ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่เรื่องของ AI เรื่องของเทคโนโลยีนะคะ แล้วสิ่งที่เขารู้ว่าประเทศไทยของเรามีดี นั่นก็คือเรื่อง health แล้วก็ wellness นะคะสาธารณสุขของเราดี แล้วก็มีเรื่องของ service ต่างๆ ที่รู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับทั่วโลกค่ะ ตอนนี้เองนะคะ ซึ่งในกลุ่มของอาเซียนก็มาถึงปีที่ 57 แล้วค่ะ อาเซียนของเราเนี่ยมีอายุมากกว่าทางพวก EU ซะอีกนะคะ เกิดขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาได้คุยกันสมัยก่อนตั้งแต่ย้อนกลับไปปี 60 เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสงคราม แล้วก็มีการมีสงครามเกิดขึ้นพอย้ายมาถึงปี 90 เนี่ยก็เริ่มเป็นในเรื่องของมีการค้าเสรีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่เขาพูดกันว่าให้เปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามของการค้านะคะ แล้วก็เป็นรากฐานมาถึงปัจจุบันนี้ สมัยตอน 90 เนี่ยก็จะเน้นเรื่องการค้าเสรีมาก แล้วก็อย่างประชุม APEC เองก็เกิดขึ้นช่วงนั้นด้วยเช่นกันนะคะ ก็มีการค้าเสรีอย่างเต็มรูปแบบ ในอาเซียนเองก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันพึ่งพากัน แต่วันนี้เองค่ะที่อย่างพรุ่งนี้เนี่ยดิฉันจะต้องเดินทางไปประเทศลาวนะคะ เพื่อไปประชุมอาเซียน ในปีของปีนี้นะคะ แล้วก็มีนโยบายต่างๆ ที่จะไปบอกเขาว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วเราอยากทำอะไรร่วมกับอาเซียน เมื่ออาเซียนมารวมตัวกัน แล้วสามารถหา common strategy ร่วมกันได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ซึ่งกันและกันของระหว่างประเทศค่ะ วันนี้เองดิฉันก็อยากจะมาเล่าเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้เล่าเรื่อง ACD ให้ฟังแล้วเนาะแล้วก็อยากจะพูดต่อในเรื่องของ ว่าอนาคตเราจะทำอะไรร่วมกับอาเซียน แล้วเรากำลังทำอะไรอยู่ด้วยค่ะ วันนี้ก็จะใช้เวทีนี้ค่ะ เป็นเวทีแรกนะคะ ในการพูดถึง อุดมการณ์วิสัยทัศน์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นของรัฐบาลค่ะ วันนี้ก็จะเน้นใน 4 หัวข้อ 4 ประเด็นใหญ่ ๆ ค่ะ อย่างประเด็นแรกเลยเมื่อกี้ทุกท่านก็ได้เห็น Presentation แล้วนะคะ ก็ GDP ของอาเซียนตอนนี้เนี่ย อาเซียนเรามี 10 ประเทศ พอรวมตัวกันเนี่ย มีมูลค่าถึง 3.6 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 119 ล้านล้านบาทไทยนะคะ แล้วก็จะมีแนวโน้มขยายตัวอีกปีละ 4-5% ในทุกๆ ปีต่อเนื่องไปจากนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเราเป็นตลาด 1 ในอันดับ 1 ใน 5 ของโลกในขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็มีคนถึง 670 ล้านคนในอาเซียนค่ะ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดที่ทั่วโลกโฟกัส นอกจากเป็นตลาดที่สงบสุขที่สุดแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นตลาดที่สามารถพึ่งพาได้ในทุกๆระยะ นะคะ ที่จะเกิดขึ้นไม่ว่า โซนอื่นโซนอะไรจะมีปัญหามียังไงเนี่ยของอาเซียนของเราเนี่ยก็ยังเป็นโซนที่ ปลอดภัย แล้วก็เป็นโซนที่น่าลงทุนที่สุดโซนหนึ่งของโลกค่ะ ในเวลานี้ค่ะเราก็อยากจะปลดล็อกศักยภาพของอาเซียนมีความร่วมมือกันเกิดมากขึ้นให้สอดคล้องทั้งภูมิภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นในการเกณฑ์ของการค้าการลงทุนการเสียภาษีระหว่างประเทศการทำธุรกิจร่วมกันในแต่ละประเทศนะคะก็เราอยากจะสร้าง perception ที่ว่าถ้าลงทุนในประเทศไทยเราลงทุนกับคน66ล้านคนแต่มันจะเกิดมูดยังไงให้ลงทุนในประเทศไทยนี่แหละแต่รู้สึกเหมือนได้ลงทุนทั้งอาเซียนนั่นก็คือ670ล้านคนอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องการจะเป็นจุดขายแล้วก็เป็นแรงดึงดูดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องมากำหนดในเรื่องของการค้าขายแล้วก็กำหนดในเรื่องของภาษีการลงทุนการต่อเนื่องซึ่งกันและกันทั้งภูมิภาคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็อยากจะนำเสนอในการคุยกันต่อเพื่อเกิดภาพรวมค่ะ ประเด็นที่2ค่ะเมื่อกี้อย่างที่พูดไปนะคะอาเซียนเป็นภูมิภาคที่มีความสงบสุขนะคะไม่มีความขัดแย้งระหว่างประเทศมีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจหรือที่เรียกว่า peace and prosperity นะคะข้อนี้เองค่ะเป็นข้อที่ดิฉันได้พูดยืนยันใน speech ในการไป ACD นะคะว่าเราเนี่ยเน้นความสงบสุขเป็น peace นะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะส่งเสริม support การลงทุนแล้วก็ความสงบนี้ให้เพื่อนๆ ทุกประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ดิฉันได้เข้าไปคุยกับหลายๆประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นทางอิหร่านเองหรืออะไรเขาก็มีการแชร์ข้อมูลนะคะก็ ไปกับทั้งรัฐมนตรีนะคะทั้งเลขาอะไรก็ไปนั่งฟังค่ะก็จะมีความ ตึงเครียดนิดนึงนะคะในเรื่องของ ปัญหาความขัดแย้งนะคะดิฉันก็รับฟังแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากเห็น energy แบบนี้มากกว่าแบบที่เราไปประชุม ACD กันมากกว่านั่นก็คือ energy ที่ทุกคนสามารถ support ซึ่งกันและกันได้แล้วก็บอกถึงปัญหาของตัวเองและหรือข้อนำเสนอ เพื่อจะช่วยกันพัฒนาเราทั้งหมดนี่แหละให้มีพลังแล้วก็ไปต่อข้างหน้าด้วยกันได้อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้พูดคุยนะคะ แล้วก็มีการโดนถามจุดยืนมากมายนะคะเราก็บอกเลยว่าเราอ่ะ ยึดมั่นใน international law ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสงบสุขแต่เราเนี่ยยินดีมากๆที่จะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นพื้นที่เปิดกว้างให้ทุกคนมาพูดคุยกัน นะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ให้เกิดความสงบสุขของโลกได้อันนี้เรายอม support เต็มที่นะคะ อันนี้ก็ได้เสนอจุดยืนตรงนี้ไป แล้วก็ช่วงนี้เองค่ะที่เรากำลังพูดถึงในเรื่องของ peace แล้วก็ในเรื่องของ ความสงบสุขต่างๆค่ะทุกคนจะทราบว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอาเซียนของเรานี่เองอะค่ะก็จะยังสามารถทำมาหากินได้อยู่ยังสามารถมีการลงทุนเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเราก็เน้นนักลงทุนค่ะที่มาจากประเทศจีน แล้วก็กระจายตัวการลงทุนในอาเซียน อย่างประเทศจีนเองที่มาลงทุนเนี่ยเขาก็อยากจะเน้นย้ำในเรื่องของการเป็นอุตสาหกรรมในเรื่องของรถไฟฟ้า รถที่ใช้ไฟฟ้า EV นะคะ แล้วก็การผลิตโซลาร์เซลล์แล้วก็อย่างมาเลอินโดเองเนี่ยก็รวมไปถึงการตั้งกองทุนต่างๆในสิงคโปร์ สิ่งพวกนี้ค่ะที่เขากำลังทำเกิดขึ้นในแต่ละประเทศ เราก็อยากให้แต่ละประเทศลดกฎหมายหรือลดความยุ่งยากระหว่างกัน เพื่อให้เกิดการลงทุน เพื่อให้ชวนคนทั่วโลกมาลงทุนได้ง่ายขึ้นค่ะ ตอนนี้เองนะคะก็สิ่งที่ทั่วโลกสนใจเป็นพิเศษ นั่นก็คือเรื่องของ AI แล้วก็เทคโนโลยี ซึ่งในเรื่องของ Data Center เราก็เห็นแล้วว่า Google มาลงทุนกับเรานะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเกือบ10 วันที่แล้วนะคะ ก็ Data Center เนี่ยเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้ความสนใจอย่างมาก พอดิฉันได้นำเรื่องนี้ไปเล่าต่อว่า Google ได้มาลงทุนกับเราแล้วนะ 1 billion อย่างนี้ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมีอีกหลายบริษัทที่อยากจะมาลงทุนเรื่อง Data Center เช่นกัน เพราะว่าบางทีเนี่ยที่แต่ละประเทศนะคะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น เขาก็อยากจะเก็บฐานข้อมูลไว้ในประเทศอื่นๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาคิดนะคะ เราก็เลยเล่าให้ฟังว่ามีการลงทุนเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็บอกว่า ประเทศไทยมีแนวโน้มไปทางไหนอีกบ้าง มีการโฟกัสเรื่องไหนอีกบ้างที่เกี่ยวกับเรื่อง AI เรื่อง Data Center เราก็บอกว่าเรากำลังทำในเรื่องของ Semiconductor ด้วยนะคะ แล้วก็ รวมไปถึงการ ต้องเตรียมตัวไว้เผื่อการผลิตต่างๆ ที่บริษัทใหญ่ๆอยากจะมาผลิตในบ้านเมืองของเรา เช่น ไม่ว่าจะเป็น Google ที่อยากจะผลิตของต่างๆ เราก็อยากจะดึงการลงทุนจากบริษัทใหญ่ๆพวกนี้ให้มาลงทุนที่ประเทศไทย เพราะจริงๆประเทศไทยเรายังมีศักยภาพอีกเยอะที่สามารถทำเรื่องพวกนี้ได้ แล้วรัฐบาลเองก็มองต่อค่ะว่าถ้ามีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นจริง ๆ มันก็จะนำไปถึงการเกิดการจ้างงาน การสร้างงานใหม่ ๆ เกิดขึ้น มีอาชีพใหม่ๆ ที่บางทีอาจจะยังไม่มีในประเทศไทย ก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกัน ถ้าเราดึงการลงทุนเหล่านี้จากทั่วโลกมาค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์นะคะ ในเรื่องที่บอกว่าเราจะเป็นพื้นที่ของการลดความขัดแย้งเนี่ย ตอนที่เมื่อประมาณเดือนก่อนไม่นานมานี้นะคะ เราก็ยังมีบทบาทในการที่ใช้ประเทศไทยเป็นเวทีเจรจาระหว่างรัฐมนตรีของประเทศจีนนะคะ กับที่ปรึกษาด้านความมั่นคง ของประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ให้มาคุยกันที่เมืองไทยนี้เมื่อประมาณไม่กี่เดือนมานี้ค่ะ เราก็อยากจะเป็นพื้นที่แบบนี้แหละ ที่จะสามารถทำให้เกิดความสงบสุขได้ค่ะ ตอนนี้เองค่ะอาเซียนเองก็มีปัญหาความขัดแย้งที่เห็นได้ชัด ก็จะเป็น <coughs> ความขัดแย้งในประเทศเมียนมานะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่เราก็คงจะนำเรื่องนี้ไปคุยในเวทีอาเซียนเช่นกันนะคะ แล้วก็ปีหน้านี้ค่ะ ทางท่านนายก ของมาเลนะคะ ท่านอันวาอิบราฮิมนะคะ ก็จะดำรงตำแหน่งประธานของอาเซียนในปีหน้า ซึ่งในเรื่องความขัดแย้งในเมียนมานี้ เราก็จะนำไปปรึกษากันเพื่อจะหา solution ให้กับภูมิภาคนี้ค่ะ ประเด็นที่3นะคะก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของการขนส่งการเชื่อมโยงในเรื่องของคมนาคมค่ะอันนี้ก็จะทำให้ยกระดับศักยภาพของอาเซียนได้อย่างมากนะคะ เพราะว่าในอนาคตเองเนี่ยอาเซียนต้อง เชื่อมระบบขนส่งซึ่งกันและกันเพราะว่าจะได้อยู่ในแผนที่ของเอเชียนะคะแล้วก็เชื่อมต่อจีนเวียดนามกัมพูชาลาวนะคะไทยเองแล้วก็เมียนมาเพื่อที่จะได้เกิดการค้าที่เป็นกลุ่มแล้วก็เอื้อซึ่งกันและกันค่ะอย่างของเราเองเราก็เน้นในสินค้าการเกษตรนะคะถ้าเรามีตัวเชื่อมต่อพวกนี้การประหยัดเวลาการส่งสินค้าก็จะช่วยได้มากก็จะทำให้ของเราส่งออกได้ดียิ่งขึ้นอีกค่ะ แล้วก็จะมีการต้องคุยกันในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของคมนาคมร่วมกันทั้งหมดเป็นภาพใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็น รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะรถไฟความเร็วสูงนะคะแล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาพวกท่าเรือต่างๆด้วยในการรับของส่งของอันนี้ก็ต้องพัฒนาร่วมกันแล้วก็ลดในเรื่องกฎมากมายระหว่างกันนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะรัฐบาลก็กำลังดำเนินงานอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงการที่จะเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคแล้วก็แลนด์บริดจ์แล้วก็ที่จะเป็นศูนย์กลางของการขนส่งต่อไปค่ะ ภาพที่เรามองนะคะเราก็มองว่าถ้าทุกอย่างมันต่อกันมากมายแล้วเนี่ยแน่นอนเลยว่าเราส่งสินค้าของเราเนี่ยกระจายไปได้อย่างเช่นเรากระจายไปที่ประเทศจีน เมื่อไปถึงประเทศจีนเนี่ย มีความต้องการมากอยู่แล้วแล้วเขามีประชากรที่เยอะถ้าเราหาทางออกพวกนี้ได้แล้วส่งไปถึงเขาได้เนี่ย เกษตรกรของเราก็จะได้ส่งของออกไปได้อีกเยอะแยะแล้วการผลิตดีมานด์ก็จะเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลก็อยากจะเร่งให้เกิดขึ้นเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็รวมถึง ภาพของการที่จะเชื่อม ท่าเรือขนาดใหญ่ทั้งจาก2มหาสมุทรด้วยนะคะทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันเข้าด้วยกันค่ะเพื่อจะเป็นการที่ว่าพอเราส่งไปเนี่ยเราก็จะสามารถลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนได้ก็จะทำให้เป็นผลดีกับการทำธุรกิจของทุกๆภาคส่วนค่ะ ในอนาคตนะคะอาเซียนเองค่ะก็จะ เป็นศูนย์กลางในเรื่องของการส่งออกอาหารแล้วก็ผลิตผลการเกษตรให้กับทั่วโลกนะคะแล้วก็จะมีโครงสร้างคมนาคมที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเลยเนี่ยที่ไปประชุม ACD ที่เขา ชอบแล้วก็คาดหวังนะคะก็คือเรื่องของ food security เพราะว่าทุกๆที่เนี่ยที่มีความขัดแย้งหรือมีปัญหาภายในกันเองเนี่ย เขาก็ต้องการมี food security ที่ใดที่หนึ่งไว้เราก็ได้คุยกับเขาค่ะพูดว่า ถ้าสมมุติเราสามารถมีเก็บคลังอาหารไว้ให้ได้เนี่ยเมื่อยามที่จำเป็นหรือยามที่เขาต้องการเนี่ยเราสามารถส่งอาหารเขาได้ทันทีเขาก็มั่นใจแล้วว่าอาหารจุดเนี้ยปลอดภัยและสามารถ deliver กับเขาได้เลยถึงภายใน 2-3 วันว่าไปแต่ว่าเราต้องคุยว่าเราจะใช้ AI ในการจัดการได้ยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องเอาไปพัฒนาต่อว่าเมื่อถ้าจะมีดีมานด์ตรงนี้เข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเก็บคลังสินค้าของเรายังไงปล่อยยังไงต้องใช้ AI ทั้งหมดในการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วันที่เก็บสินค้าวันที่ซื้อสินค้าความยาวที่สินค้าอยู่ได้หรือการส่งออกไปถึงมือผู้บริโภคอันนี้เราต้องทำให้ชัดเจนเพื่อจะได้เป็นมาตรฐานระดับโลกทำให้ทั่วโลกมั่นใจว่าถ้ามี Food Security ที่เมืองไทยอันนี้แหละคือเรื่องใหญ่อันนี้คือเรื่องปลอดภัยและสามารถเพิ่มรายได้ให้กับคนไทยทั้งประเทศได้อันนี้คือสิ่งที่มองไว้ค่ะแล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วคิดเลยว่าเราต้องมานั่งพัฒนาเรื่องระบบต่ออย่างน้อยๆเนี่ยทุกประเทศที่เข้ามาคุยกับดิฉันเนี่ย สนใจเรื่องนี้อย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนรัฐบาลรับโจทย์ไปเรียบร้อยค่ะก็จะพัฒนาในจุดนี้ต่อไปด้วยค่ะ ประเด็นที่4นะคะเป็นประเด็นที่ทั่วโลกเจออยู่แล้วไม่ใช่แค่ตรงอาเซียนนะคะนั่นก็คือปัญหาจากสิ่งแวดล้อมค่ะก็มีเรื่องภาวะ ฝุ่นมากมายเป็นก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ภาวะตอนนี้เขาไม่เรียกโลกร้อนนะคะเรียกโลกเดือดนะคะเราก็จะเห็นเลยว่า น้ำท่วมนะคะอย่างของเมืองไทยเองก็ท่วมเยอะกว่าทุกปีนะคะแล้วในเรื่องท่วมไม่พอยังมีปัญหา ของโคลนของอะไรที่เชียงรายที่ดิฉันได้ไปเห็นกับตาเลยนะคะก็รู้สึกเลยว่า จริงอย่างเราเองเนี่ยเราคิดสภาพถ้าบ้านของเราอะ ถูกเคลือบโดยโคลนทั้งหมด โหมันเป็นอะไรที่เศร้าใจนะคะแล้วก็พอพยากรณ์อากาศหรืออะไรได้ดูระยะยาวมาเนี่ยก็บอกว่าในปีต่อๆไปก็อาจจะมีเรื่องพวกนี้อีกนะคะอันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งของรัฐบาลว่าเราจะเตรียมพร้อมให้ ประชาชนในแต่ละพื้นที่รับมือยังไงในปัญหาของสภาวะโลกเดือดเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่คาดคิด ขึ้นมาอีกนะคะอันนี้ก็เป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งเช่นกันว่าเราจะป้องกันได้แค่ไหนและเยียวยาอย่างไรเพราะว่าจริงๆปัญหาพวกนี้ต้องใช้เวลาการแก้ไขหลายปีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจะสร้างเขื่อนไหมจะสร้างอะไรไหม barrier กั้นแค่ไหนการซ่อมแซมเนี่ยไม่นานแต่การสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ที่จริงจังโครงสร้างต้องมีการศึกษามีอะไรอีกเพราะฉะนั้นเราต้องมี plan A B C D เพื่อจะเยียวยาเพื่อจะรักษาแล้วก็ รอเวลาในการสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในประเทศของเราด้วยค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ รัฐบาลกำลังทำอยู่นะคะแล้วแน่นอนว่าในอนาคตค่ะตอนนี้เราก็เร่งรัดนโยบายนะคะที่จะได้ผลในเชิงปฏิบัติจริงๆขึ้นมานะคะมากกว่าสิ่งที่จะได้แค่พูดถึงนโยบายอย่างเดียวค่ะเช่นตอนนี้เองค่ะประเทศไทยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของคาร์บอนเครดิตอย่างมากนะคะแล้วก็จะตั้งเป้าหมายค่ะไว้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นกลางทางคาร์บอนหรือเรียกว่า carbon neutrality นะคะซึ่งภายในปี 2050 เราก็จะสนับสนุนพลังงานทางเลือกอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโซลาร์เซลล์หรือว่าจะเป็นพลังงานทางเลือกอื่นๆที่มีนะคะอันนี้เนี่ยนโยบายนี้รัฐบาลก็ดำเนินการต่อแล้วก็ เน้นย้ำว่าอยากให้เกิดขึ้นจริงๆค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะที่ดิฉันเล่ามาก็แน่นอนว่าจะเป็น เรื่องที่จะต้องนำไปพูดในเวทีอาเซียนแน่นอนนะคะในเรื่องของ การพูดองค์รวมเราก็จะพูดถึงปัญหาทั่วไปแต่ว่าการที่ประชุมแยกแต่ละประเทศเนี่ยเราจะสามารถขอความร่วมมือหรือว่า สร้างสิ่งต่างๆการลงทุนร่วมกันให้เกิดขึ้นได้ง่ายกว่าก็แน่นอนนะคะดิฉันจะทำเต็มที่ค่ะวันนี้ก็มี list มาแล้วค่ะว่าต้องได้คุยประเทศคู่เนี่ยเป็น10ประเทศเช่นกันนะคะก็เดี๋ยวจากนี้ไปก็ต้องทำการบ้านหนักหน่อยค่ะว่าแต่ละประเทศเราจะสามารถคุยอะไรได้บ้างต่างๆกันนะคะก็เพราะฉะนั้นก็ฝากขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณคุณ
อีกนิดนึงนะคะอีกนิดนึง
อ๋อค่ะ
แล้วก็สุดท้ายค่ะก็จะเล่าให้ฟังว่า อาเซียนที่จะประชุมเนี่ยค่ะ ทั้งหมดที่พูดมามันก็จะลิงก์กับคอนเซปต์ของอาเซียนในปีนี้ก็คืออาเซียน Connectivity 2025 นะคะสั้นๆค่ะมีแค่3ทางก็คือเรื่องแรกเนี่ยคือการเชื่อมโยงทางกายภาพนั่นคือการขนส่งอย่างที่พูดไปแล้วอย่างที่2ด้านกฎระเบียบค่ะลดเรื่องกฎลงทำให้การ ติดต่อกันง่ายขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบแล้วก็มาตรฐานให้สอดคล้องกันทั้งภูมิภาคค่ะเรื่องที่3ค่ะการเชื่อมโยงกับประชาชนค่ะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายแรงงานที่จะทำให้ ข้อปิดกั้นต่างๆมันง่ายขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะสุดท้ายค่ะ การอยู่ร่วมกันโดยสามัคคีนะคะทำให้มีพลังกว่าการต่างคนต่างทำค่ะหรือที่พูดกันว่า ASEAN together is much more than the sum of its parts ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณค่ะคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสำหรับการแสดงวิสัยทัศน์ของท่านค่ะขอเรียนเชิญท่านอยู่ต่อบนเวทีสักครู่เพื่อรับมอบของที่ระลึกด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวให้ทีมงานเก็บโพเดียมสักครู่หนึ่งนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับ ขอบพระคุณสำหรับความจริงใจ ข้อมูลและก็วิสัยทัศน์ ลำดับถัดไปนะครับเรียนเชิญคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับขึ้นร่วมถ่ายภาพบนเวทีครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านรัฐมนตรีครับ และกราบเรียนเชิญท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชนะครับขึ้นร่วมถ่ายภาพบนเวทีเช่นเดียวกัน ด้านนู้น ด้านนี้รู้สึกคนจะน้อยไปเรียนเชิญคุณประยุทธ์มาอยู่ด้านนี้ครับจะได้ภาพสวยๆครับ พร้อมแล้วมองที่กล้อง